สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวันนี้นะ วันนี้น้องมีรวมวัตถุมงคลนะครับนะ ทั้งของ ปู่บุญมาหลวงปู่จือนะครับ แล้วก็หลวงปู่เงินนะหลวงพ่อปู่ศิลานะครับวันนี้เรามาแบ่งปันพี่น้องกันนะฮะวันนี้สำหรับ EP พิเศษยามเช้าวันนี้นะครับต้อนรับนะฮะจะส่งท้ายปีแล้วพี่นะต้อนรับเดือนใหม่วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยสำหรับ EP นี้นะครับใครเข้ามานี่ห้ามพลาดเลยนะใครเข้ามาแล้วห้ามพลาดเลยนะครับนะวันนี้มีของดีมาฝากมากมายครับพี่นะฮะถ้าหากสนใจรายการไหนนะมาสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับนะสำหรับวันนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line ผมได้เลยนะครับนะรายการที่1พร้อมมายังครับพี่ๆนะครับมาลุยรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1วันนี้ผมขอนำเสนอแหวนรุ่นคงกระพันนะครับมาแกะซีลใหม่ๆให้ดูเลยครับนะ นี่ฮะ แกะซีลใหม่วันนี้มีแกะซีลใหม่ให้ดู4กล่องนะครับแล้วก็หมดแล้วนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่ฮะมาชมความสวยพี่องค์แรกกันนะฮะ แหวนรุ่นคงกระพันนะครับ นี่ครับเปิดมาแล้วพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นแหวนลงยาไล่สีนะครับ นี่ฮะสวยมาก เลข code number พี่82นะครับเลข code number 82นี่ฮะ นะครับวงแค่200นะฮะ200 บาทนะครับ EP นี้นะครับ200 บาท จัดส่งให้ฟรีเลยครับพี่ชายนะครับองค์ละ200 บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ฮะองค์ที่1นะครับ นะครับฟังดีๆนะผมมีโปรโมชั่นนะฮะ นี่ฮะแต่ละองค์ก็เบานะฮะวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ต้อนรับเดือนใหม่นะครับต้อนรับเดือนใหม่นะครับ มาฮะรายการที่2โอ้โหรายการนี้ นี่ฮะ ตอกนอครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากสองกษัตริย์เนี่ย เนื้อนวะตอกนอนะฮะเลขโค้ดเบอร์20นะครับ เนื้อนวะนะครับหน้ากากสองกษัตริย์นะโอ้โห รายการนี้รายการที่2นะครับ200 บาทนะครับราคาเท่ากันพี่200 บาทนะครับรายการที่2นะครับ เป็นไงนะ ต่อมาครับเป็นรายการที่3รายการที่3ครับเปิดเข้ามาพี่ โอ้โหรายการที่3นะฮะเป็นเนื้อ มหาชนวนพี่ อันนี้นะ เลขค้นเบอร์67ครับเนื้อมหาชนวน ลงยาขอบธงชาติพื้นแดงนี่ฮะ โอ้โห สวยงามจริงๆฮะ นะครับองค์ละ200 บาทนะครับ200 บาท เป็นแหวน free size นะครับสามารถขยับด้านข้างด้านหลังได้ยืดได้นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่4นะครับ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห รายการที่4เปิดมาเป็น paint นะฮะ เลข code number นี่ฮะนี่โหงาน paint นะ สวยมากพี่ โอ้โหสวยจริงนะฮะ รายการนี้ผมขอที่300 บาทนะครับ ขอที่300 บาทนะฮะสวยมากพี่นะฮะสวยนี่ สวยไหมพี่ สวยจริงนะครับสวยจริง นะครับรายการที่3นะ ต่อมาเป็นรายการที่4รายการที่5พี่เมื่อกี้ที่4นี่ต่อมารายการที่5ครับรายการที่แบ็คโรเดียมลายทองนะฮะฝังพลอยตรงตาเสือด้วยนะครับ แบ็คโรเดียมลายทองเงินครับนี่นะ200 บาทนะครับรายการ4ต่อมารายการที่5ครับ รายการนี้เป็นแบ็คทองพี่นี่ฝังตาพลอยเหมือนกันพี่เลขตรงท้ายด้วย9เลขโค้ด86นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ200 บาทนะครับ นะฮะแล้วก็นะครับมาจากโปรโมชั่นให้พี่น้องนะครับสำหรับจานแหวนที่เราชมไปเมื่อกี้นะครับถ้าจะรับ6องค์เลยนะฮะผมคิดแค่ 1,000 บาทนะเป็นไงพี่หวานเจี๊ยบไหมหวานเจี๊ยบถ้าใครรับ6องค์ผมคิด 1,000 บาทผมปิดให้เลยนะครับจะโปรโมชั่นให้นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ที่7ที่7มาเป็นรุ่นเจริญดีครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปากาเลขโค้ดเบอร์42ครับเจริญดีลงจากธงชาติเฉียงนะครับนะเพ้นอาจีวรทอง นะครับ ฟังราคาดีนะครับวันนี้จัดโปรให้พี่น้องแล้วนะฮะ จัดโปรให้พี่น้องเลยครับนะองค์ละ200 บาทนะครับนี่นะ200 บาทนะครับรายการที่7ต่อมารายการที่8ครับนี่รายการนี้เพ้นหน้าหลังนะครับเลข code number เบิ้ลนะฮะเลข code number 55ห้ามพลาดนะ55แปลว่าห้ามพลาด รายการนี้ฟังให้ดีนะฮะ350 บาทเท่านั้นพี่นะ ต่อมารายการที่9ครับรายการที่9มาเป็นเนื้อทองแดง ลงยาชมพูหน้ากากเงินนะครับ เลข code number 61นะครับนี่ฮะ200 บาทนะครับองค์ละ200 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่10ครับรายการที่10เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เลข code number 13ต่อโค้ดรวมพี่เลขโค้ด13ต่อโค้ดรวมครับ นี่ฮะ รายการนี้200 บาทนะครับ200 บาทนะครับ ต่อมารายการที่11ครับ รายการ11ก็ต่อโค้ดรวมเหมือนกันพี่นะครับแต่ตรงนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินเลข code number 36นะครับนะ200 บาท แต่ถ้าพี่จับคู่ ทองแดงกับทองเหลืองอย่างนี้ พี่รับไปเลยครับ นะครับ300 บาทผมให้ยกคู่เลยนะครับ300 บาทผมให้ยกคู่เลยนะครับ นะเติมฟังกันดีนะพี่ผมจัดโปรและแทรกโปรให้ด้วยนะครับรายการนี้200 บาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยผิวลุ้ง นี่ครับ เลขโค้ดเบอร์48นะครับเนื้อปอกลูกปืนทุกทีพี่ปอกลูกปืนนะครับ หน้ากากอัปปาก้าซาตินนะครับนะสวยมากนะพี่นะ รายการที่12นะครับ200 บาทนะครับ ต่อมารายการที่3รายการนี้เป็นตะกรุดของรุ่นเจริญดีนะฮะเป็นตะกรุดรุ่นเดียวกับเหรียญเนี่ยฮะรายการนี้นะ300นะฮะ305 3 EP นี้300 บาทพอนะครับ300 บาทพอได้ไหมหนึ่งดอกนะครับ300 บาทนะพร้อมเลี่ยมนะครับพี่รายการที่13ต่อมารายการที่14ครับรายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับ ลายทอง เลข code number หมายเลข9ด้วยโอ้โห ไทเทเนียมลายทองเลข code number หมายเลข9สวยจัดนะฮะรายการนี้เอาไปพี่300 บาท นะฮะขอที่300 บาทพอพี่โอ้โหสวยนะ พี่ดูอย่างนี้ยังสวยนะฮะ สวยทะลุซีนนะครับเลข code number หมายเลข9ชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับ300 บาทพอพี่นะครับ ต่อมาการที่15ครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหน้ากากแบล็คโรเดียมลายทอง นะครับหน้ากากแบล็คโรเดียมลายทอง เลขค้นเบอร์51นะครับเลขค้นเบอร์51รายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่200 บาทนะครับ แบ่งไปพี่น้องที่200 บาทนะครับ สวยๆนะครับ ต่อมาครับรายการที่เป็นแช่น้ำมนต์นะครับนับมีพี่จองไว้นะครับผมก็ลืมนี่ครับ จำไม่ได้เลยพี่เลขค้นเบอร์72ผมจำไม่ได้เลยเป็นใครผมลืมจริงโทษทีฮะ ผมมาขอเปิดอนุญาตเปิดจองให้รอบนึงแล้วกันนะครับพี่นะครับ รายการที่16ครับ200 บาทนะครับแช่น้ำมนต์นะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินไม่ตัดปีกนะครับเป็น เหมือนเนื้อรองพิมพ์มันพี่นะแต่ไม่ตัดปีกด้วยนะครับสวยๆนะครับรายการนี้เป็นหน้ากากชุบทองนะครับเป็นเนื้อชุบเงินนะครับสวยๆเลขคนเบอร์หมายเลข2อย่างเนื้อเงินเลยพี่ นะฮะอย่างเนื้อเงินเลยนะพี่นะ หรือเนื้อเงินพี่ <laughs> ไม่แน่ใจ นี่ฮะ รายการนี้ตีเป็นชุบเงินแล้วกันนะครับนะ เลขคนเบอร์หมายเลข2นะแต่สวยมากนะพี่นะ สวยจริงๆนะครับนี่ฮะ สวยมากเลยครับรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทพอ นะฮะ250 บาทพอพี่นะฮะ แต่ถ้าจับคู่องค์ละ200ก็เอาไปแค่400นะพี่นะถ้าจับคู่กันแล้วไม่เป็นไรพิเศษให้ นะครับต่อมาเป็นเนื้อเหล็กแร่เหล็กน้ำพีครับนี่ครับ เป็นเนื้อแร่เหล็กน้ำพีครับ เป็นงานหล่อนะพี่นะ เลขคนเบอร์65นะตอกโพน้ำพีนะฮะ นะครับเป็นงานหล่อนะครับ นี่ฮะ ขอ250 บาทพี่แต่ถ้าจับคู่เอาไป200นะครับ นี่ครับรายการที่88นะครับ ต่อมารายการที่19ครับรายการที่19มาเป็นเนื้อมหาชนวนคุยพื้นลงยานะครับหน้ากากชุบเงินนะฮะ รายการนี้เป็นรุ่นจักรพรรดินะครับเป็นพิมพ์เดียวกับ รุ่น สาริกานะครับสาริกาลิ้นทองนะครับของปู่มหาศิลานะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์66นะพี่ นี่ฮะรายการนี้เอาไป250 บาทพี่ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปครับเป็นตะกั่วนะครับฝังตะกรุดฝังแผ่นเงินนี่ฮะ ตะกั่วฝังแผ่นตะกรุดเงินหน้านะครับตอกค้นน้ำมะพะทะนะฮะ คลาสสิกนะ รายการนี้ผมคลาสสิกนะ ถือผมว่าชอบอยู่นะพี่รายการนี้ นะครับ ดูคลาสสิกดีพี่เลขค้นเบอร์16นะพี่ นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่ฮะถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับองค์นี้ก็250 บาทนะครับพี่250 บาทนะครับแต่ถ้าจับคู่ก็400ได้พี่นะแบ่งกันไปครับสำหรับ EP นี้นะราคาพิเศษให้นะครับต่อมาพี่ชายครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หน้ากากเงินนะหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรเลขค้นเบอร์75นะครับรายการนี้เอาไป200 บาทนะครับรายการนี้นะรายการ21นะครับต่อมาครับรายการ22รายการนี้เรียกมาพร้อมใช้จากวัดแล้วรายการนี้นะฮะหน้าเป็นนวะลายเสือพี่นะฮะ นวะลายเสือฝั่งพลอยนพเก้าพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยด้วย เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยด้วยนะรายการนี้เอาไปแค่ นะครับ เอาไปแค่600พอนะครับ600 บาทนะครับเอาไปเลี่ยมพร้อมใช้ได้เลยนวะลายเสือนะครับฝั่งพลอยนพเก้านะครับ600 บาทพอพี่ชายนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8นะครับเลขรวยด้วยนะครับในกลุ่มมันน่าเกินอยู่แล้วพี่ราคาเนี่ยในกลุ่มเอาพี่เอาประมูลเกินแน่นอนนะครับในกลุ่ม นี่ฮะ รายการ22นะครับ ต่อมารายการ23ครับโอ้โหรายการนี้อย่างเนื้อเงินเลยพี่นะ นี่ฮะแต่เป็นชุบเงินนะครับตอนแรกเปิดมาตกใจนะครับ มาดูเลขโค้ดเบอร์พี่เลขโค้ดเบอร์25นะครับเลขโค้ดเบอร์25นี่ฮะสวยมากนะครับ นี่ฮะรายการนี้200 บาทพอพี่200 บาทพอนะครับต่อมาครับเป็นรายการนี้ฮะ เนื้อทองแดงครับลมดำพี่เลขโค้ดเบอร์35นะครับลงยาธงชาติหน้ากาก3กษัตริย์หรือหน้ากากเงินทองนาคครับ รายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่นะครับจับคู่ก็200นะพี่จับคู่ก็เหลือ200นะครับจับคู่ก็เหลือแค่400นะพี่นะครับ นี่ฮะรายการ24นะครับ ต่อมารายการ25ครับได้รวยไม่ยั้งมาอีก6องค์นะครับนะรายการนี้เป็น กำไรข้อมือในเงินนะครับและหน้าแข้งเงินเพิ่งเจอเมื่อกี้เลยนะครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4พี่รายการนี้นะนี่ฮะ เต็มระบบนะครับเงินเต็มระบบนะฮะนี้ รายการนี้เอาไป250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการ26นะครับ26เป็นอุดนะฮะแล้วก็มีหน้าแข้งทองทิพย์นะครับ เลขโค้ดเบอร์100นะครับนี่เลขโค้ดเบอร์100นะ250 บาทนะครับ จับคู่ได้จับคู่400ไปเลยพี่พิเศษให้นะครับนี่รายการนี้ก็เนื้อเกสรนะครับตะกรุดเงินเต็มระบบเลขโค้ดเบอร์85นะครับนะเลขโค้ดเบอร์85นะครับ นี่ฮะรายการ27นะครับ250 บาท250 บาททุกองค์เลยพี่นะครับแล้วก็จับคู่เอา นะครับต่อมาเลขโค้ดเบอร์190นะครับเลขโค้ดเบอร์190นะครับการ28นะครับ นี่ฮะ250 บาทนะครับ ต่อมารายการ29ครับนะนี่ เลขโค้ดเบอร์25นะครับเลขโค้ดเบอร์25นะครับรายการนี้นะ นี่ครับ รายการ29นะครับ ต่อมารายการ30เป็นเนื้อจินดามณีพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข4นะครับตะกรุดเงินหน้าแข้งอย่างเดียวนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4เนื้อจินดามณีครับรายการที่30นะฮะ นี่ครับวันนี้เราก็มีแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายทั้งหมดนะ30รายการหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่ๆยังไงวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากเลยครับ